สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ตั้งแต่เล็กจนโตมาจนถึงปัจจุบันนี้ คุณผู้ฟังเคยทำอะไรผิดพลาดกันบ้างไหมคะ Srrha เชื่อว่าไม่น่าจะมีคนที่สมบูรณ์แบบสุดๆ ไม่เคยบกพร่อง ไม่เคยทำผิด ไม่เคยพลาดเรื่องอะไรมาเลยในชีวิต คิดว่าไม่น่ามีนะคะ ความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เกิดจากที่เราตั้งใจและไม่ตั้งใจ ทั้งที่เจตนาและก็ไม่ได้เจตนา หากนึกย้อนกลับไป มีเยอะแยะมากมายในชีวิต ที่อยากแก้ตัวใหม่หากมีโอกาส เช่นตอนเด็กๆ เคยเถียงพ่อเถียงแม่ นึกตอนนี้ก็ยังหาคำตอบไม่เจอว่าเถียงทำไม เถียงไปเพราะเหตุอะไร ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตอนเด็กๆจะเถียงทำไม เถียงให้พ่อแม่โมโหเปล่าๆ จริงๆตอนเด็กๆเราคงไม่ได้คิดอะไรเลย ไม่ได้มีเจตนาจะให้พ่อหรือแม่โกรธหรอก ถ้าย้อนกลับไปได้ จะไม่เถียงพ่อเถียงแม่สักคำ จะช่วยทำงานบ้าน จะทำให้พ่อแม่สบายใจ จะเป็นลูกที่ดี หรือเรื่องงานก็เหมือนกัน งานที่ทำอยู่ตอนนี้เงินเดือนก็น้อย แถมยังโดนหัวหน้าดุไม่เว้นวัน ถ้าตอนนั้นขยันเรียน คงสอบเข้าเรียนคณะดีๆ มหาวิทยาลัยดีๆได้ คงมีงานที่ดี และคงได้ไปคงไปได้ไกลกว่านี้ เงินเดือนมากกว่านี้ และอีกสารพัดที่มานั่งนึกถึงความผิดพลาดของตัวเองที่ผ่านๆมา ถ้าย้อนเวลากลับได้ อยากกลับไปแก้ตัวใหม่ ในชีวิตคนเราคงมีสักครั้งหรือหลายๆครั้งที่ทำผิดทำพลาด เป็นเหตุให้เราเสียใจและทุกข์ใจกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนั้น หากมีโอกาสอยากกลับไปแก้ไขให้ดีกว่าเดิม มาฟังเรื่องนี้กันดีกว่า มีนาเป็นหญิงไทยวัย สี่สิบเอ็ด ปี เธอทำงานรับจ้าง ซักรีดเสื้อผ้าอยู่ที่บ้าน เธอมีลูกสามคน กำลังเรียนชั้นมัธยมและก็ชั้นประถม สามีทำงานประจำ หยุดเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์ เธอมีงานซักรีดทุกวันไม่มีวันหยุด แต่ทุกวันเธอต้องเตรียมอาหารให้ลูกและสามี มื้อเช้า มื้อเย็น เธอต้องรับส่งลูกไปโรงเรียน รวมทั้งรับส่งเรียนพิเศษในทุกตอนเย็น เธอต้องทำงานบ้านเองทุกอย่าง แต่ละวันเธอรู้สึกว่าเธอเหนื่อยมาก เธอแทบไม่มีเวลาได้หยุดพัก บางวัน สามีกับลูกเข้านอนกันหมดแล้ว เธอต้องนั่งรีดผ้าจนดึกดื่น ตอนเช้าก็ต้องรีบตื่นมาเตรียมอาหารการกิน เตรียมเสื้อผ้าให้ลูกและสามี เธอรู้สึกเหมือนเธอเป็นคนรับใช้ในบ้านหลังนี้ ลูกไม่เคยช่วยล้างจาน ไม่เคยช่วยกรอกน้ำ กลับจากโรงเรียนถ้าไม่ทำการบ้านก็อยู่กับโทรศัพท์กับเกม สามีก็บอกเครียดกับงาน หลังเลิกงานหรือวันหยุดก็มักตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนๆ เพิ่มงานให้เธอต้องทำกับแกล้มและตามเก็บตามล้าง มีนารู้สึกท้อแท้กับชีวิตตัวเอง วันหนึ่ง หลังจากมีนารับลูกกลับจากโรงเรียนในตอนเย็นแล้ว และลูกกินข้าวเสร็จแล้ว กินเสร็จเด็กๆก็วางจานวางช้อนที่กินเสร็จกองไว้เหมือนปกติที่เคยทำ แต่วันนี้ด้วยความเหนื่อยและเครียดสะสม มีนาบ่นด้วยน้ำเสียงที่ไม่ดีนัก บอกให้ลูกช่วยล้างจานกันบ้าง ปรากฏว่าเด็กๆไม่พอใจ จึงมีปากเสียงกัน มีนาควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ทะเลาะกับลูกยังไม่พอ พานไปพูดแดกดันสามีและเพื่อนที่ตั้งวงกินเหล้ากันอยู่ พานให้ทะเลาะกันหนัก มีนาเหมือนคนบ้าวิ่งร้องไห้ออกจากบ้าน รู้สึกเหมือนกับตัวเองไม่มีใคร ตัวคนเดียว โดดเดี่ยว ไม่มีใครเข้าใจ ไม่มีใครเห็นใจ เฝ้าแต่คิดว่าที่ผ่านมาตัวเองยังดีไม่พออีกหรือ ทำให้ทุกคน ทุกอย่าง ทำไมไม่มีใครเห็นความดีของเธอเลย คุณผู้ฟังฟังแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ ถ้าคุณเป็นมีนาคุณจะทำอย่างไรกับชีวิตตัวเองดี หรือคุณคิดว่าถ้าคุณเป็นมีนา คุณคงไม่ใช้ชีวิตแบบที่มีนาทำอยู่ตั้งแต่แรก คุณคงไม่มาหาเงินด้วยการรับจ้างซักรีดเสื้อผ้า ทั้งๆที่คุณต้องดูแลลูก ทำงานบ้านทุกอย่างเอง คุณคงสอนลูกให้รู้จักช่วยเหลือตัวเอง ช่วยทำงานบ้าน ตั้งแต่โตพอที่จะสอนให้รับผิดชอบตัวเองได้แล้ว คุณคงจะเอาเวลารับจ้างซักรีดเสื้อผ้ามาอยู่กับลูก และสอนแกให้เข้าใจความรักของพ่อแม่และรักคนอื่นเป็น คุณคงจะทำความตกลงกับสามี เรื่องเงิน เรื่องงานในบ้าน เรื่องเพื่อน เรื่องลูก ที่จะต้องช่วยกันแบ่งเบาภาระในบ้าน และรับผิดชอบร่วมกัน คุณคงจัดสรรเวลาให้ตัวเองในการดูแลตัวเองให้ดูดีเสมอ ให้ลูกและสามีแนะนำคุณให้คนอื่นรู้จักด้วยความภาคภูมิใจ แต่ตอนนี้มีนาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปที่จุดเดิมได้แล้ว เหมือนทุกๆคนที่เมื่อเกิดความผิดพลาดแล้ว รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ทำพลาดไป อยากย้อนเวลากลับไปแก้ไข เมื่อย้อนไม่ได้ ความทุกข์นั้นก็สุมอยู่ในใจ เครียด นอนไม่หลับ คิดมาก คิดตลอดเวลา มีนาเองก็คงเป็นแบบนั้น ในเมื่อแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วไม่ได้ ผ่อนหนักให้เบาลงได้ไหมคะ เวลาโกรธ เวลามีปัญหา ใหม่ๆคงไม่มีใครรับได้ คงต้องให้เวลาช่วย ให้เวลาในการนึกทบทวนและไตร่ตรองเรื่องราวที่เกิดขึ้น ว่าต้นเหตุมันคืออะไรกันแน่ ผลถึงได้ออกมาแบบนี้ ซึ่งการแก้ไขไม่แนะนำให้โยนความผิดไปที่ใครคนใดคนหนึ่ง แม้แต่ตัวเอง ต้องไม่โทษคนอื่นและโทษตัวเอง เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นคงไม่ใช่เพราะเราคนเดียว หรือเพราะคนอื่นทั้งหมด การให้อภัยเป็นเรื่องที่ดี อภัยในความอ่อนต่อโลก ไม่มีประสบการณ์ในเรื่องนั้นๆของตัวเอง อภัยให้คนอื่น เพราะเราไม่รู้ว่าเหตุผลที่เขาทำแบบนั้นจริงๆแล้วเขาคิดอะไรอยู่ การให้โอกาสตัวเองได้แก้ตัว ให้โอกาสคนอื่น น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่จะทำให้สังคมและโลกนี้น่าอยู่ขึ้น กรณีของมีนา เมื่อใจเย็นลงแล้ว คงต้องเปิดโอกาสในการพูดคุย ปรับความเข้าใจ ให้ทุกคนในครอบครัวได้มีโอกาสของตัวเองในการชี้แจงความรู้สึกและการกระทำของตัวเองให้คนอื่นรู้ เชื่อว่าความรักของคนในครอบครัว ของพ่อ แม่ ลูก มันมีมากกว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ความทุกข์ใจจากความอดทนของมีนา คนอื่นอาจไม่รับรู้ว่าตัวเขาเองมีส่วนทำให้มีนาทุกข์ เพราะมองเป็นเรื่องปกติที่ปฏิบัติอยู่ มีนาไม่เคยบอก ไม่เคยขอช่วย แต่จู่ๆระเบิดอารมณ์ใส่ จึงทำให้กลายเป็นปัญหา คนเราไม่มีใครสมบูรณ์แบบก็จริง แต่เชื่อว่าไม่มีใครอยากเป็นคนไม่ดีในสายตาคนอื่น ทุกคนอยากเป็นคนที่ดี อยากเป็นที่รักของคนอื่น อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับการยอมรับ ไม่อยากถูกแยกส่วน ไม่อยากโดดเดี่ยว ดังนั้นให้โอกาสตัวเองในการแก้ไขข้อผิดพลาด ให้โอกาสตัวเองในการทำสิ่งใหม่ๆ ให้โอกาสตัวเองในการเริ่มต้นใหม่ ให้โอกาสตัวเองในการพัฒนาปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น แม้จะผิดพลาดมาหลายครั้ง ขอให้ความผิดพลาดนั้นเป็นประสบการณ์ในการที่จะไม่ทำผิดซ้ำเดิมอีก เราอาจขอโอกาสจากคนอื่นไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่าเพิ่งท้อแท้ใจ บางทีคนเราก็ต้องเข้มแข็งด้วยตัวเอง อยู่ด้วยตัวเองให้ได้ เกิดมาก็มาตัวเปล่า เมื่อตอนที่ไปจะเอาอะไรติดตัวไปหรือ Srrhaขอให้คุณผู้ฟังทุกคนได้ใช้ความผิดพลาดที่มีเป็นโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองนะคะ เชื่อว่าแม้ความผิดพลาดนั้นจะสร้างความทุกข์ให้อย่างมหันต์ แต่มันก็เป็นอาจารย์ที่สุดยอดในการสอนบทเรียนชีวิตให้กับเรา ฟ้าหลังฝนสดใสเสมอ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิต สวัสดีค่ะ